เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสตีเพื่อนชาวเกียวเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับคลิปสำรวจ patch กัน ก็มีคุกกี้อัปเดตเข้ามาเป็นคุกกี้ดาร์กฟงดู แล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับ patch กาลเวลากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ห่างหายกันไปน่าจะ 2 ปีพอดีนะ เพราะว่ารอบล่าสุดที่มาก็จะเป็น patch น้องเน ซึ่งก็นานแล้วนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในอัปเดตนี้มีอะไรอัปเดตกันเข้ามาบ้างนะครับเรามาดูกันที่การอัปเดตนะผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นกิจกรรม title นะผมกิจกรรม title ยุทธการเฟ้นหาสมาชิกใหม่นะผมก็จะเป็นกิจกรรม title คล้ายๆ กับตอนไอรอบที่มันเป็นน้องเยลลี่ความฝันกับน้องมิลกี้เวย์เนาะที่มันจะมีให้เดินไปเดินมาได้ด้วยนะฮะซึ่งก็เหมือนเดิมมี2 chapter นะ chapter 1จะเปิดตั้งแต่วันนี้นะผมยาวไปถึงวันที่ 12 แล้วก็ chapter 2เนี่ยจะเปิดวันที่ 12 ยาวไปถึงวันที่ 27 ต่อมาในส่วนของฟังก์ชันใหม่เนาะฟังก์ชันย้อนกลับหรือฟังก์ชัน rewind เนาะสำหรับฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถย้อนกลับไปในก่อนหน้าที่เราจะพลาดได้เนาะสามารถใช้ได้ด้วยการกดที่ pause หน้าจอเกมนะ แล้วก็มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้กดนะซึ่งเราจะใช้ได้ใน 1 เกมเนี่ย1ครั้ง แล้วก็ 1 วันเนี่ยเราใช้ได้สูงสุด 5 ครั้งนะเราสามารถใช้ได้ในกิจกรรม title แล้วก็โหมด Breakout สรุปผลประจำสัปดาห์นะ ณ ตอนนี้ก็คือใช้ได้ 2 โหมดนะซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเราจะใช้ได้ในช่วงเดือนอัปเดตนี้นะก็คือยาวไปถึงวันที่ 27 เท่านั้นนะ ณ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันทดลองไปก่อนนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะทำให้แบบบางจังหวะเราพลาดอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการแก้ไขได้เลย ก็คิดว่าถ้าเกิดมัน work เนี่ยก็คงอาจจะกลับมาเป็นฟังก์ชันถาวรในอนาคตนะฮะ ต่อมาคุกกี้ตัวใหม่นมคุกกี้รสดาร์กฟองดูในที่สุดก็มาเป็นตัว playable สักทีนะ ซึ่งน้องก็มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็ skin ระดับ super epic ด้วยนมวันประเมินผลการทำงาน แล้วก็นอกจากตัวของดาร์กฟองดูแล้วเนี่ย ก็จะมี skin ของน้องมะเดื่อนมม้าแดงผู้ส่งสารแห่งผืนพระสุธาก็เป็นระดับ super epic ก็เป็น skin ตรุษจีนต้อนรับปีม้านั่นเอง นอกจากตัวของ skin มะเดื่อที่เป็นตรุษจีนของปีนี้แล้วเนี่ยก็จะมี skin ตรุษจีนที่กลับมาให้สุ่มกันด้วยนมก็จะมีตัวของ skin ถั่วแดง ซอสพริก น้ำตาหิมะปลาไหลไฟฟ้าแล้วก็สละเนาะซึ่งน่าจะเป็นตู้แยกก็สามารถไปสุ่มกันได้นะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี skin ปีนักกษัตริย์เก่าๆเนาะ skin เยลลี่ก็จะเป็น skin ของดาร์กฟองดูเซตเยลลี่วันสัมภาษณ์แผนกทรัพยากรบุคคลเป็นระดับ epic กิจกรรมพิเศษ teamfight ศึกแย่งชิงโนมก็จะเปิดในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะ การปรับปรุงอื่นๆโนมมีการเปลี่ยนให้เยลลี่หมีไม่กลับมาหากไม่ยกเลิกการส่งเยลลี่หมีไปพักร้อน มีการเปลี่ยน mission Breakout ใน quest บางส่วนเพื่อให้สามารถพิชิตได้ทุกเมื่อ โดยไม่เกี่ยวกับกำหนดการโหมด Breakout ประจำสัปดาห์ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องวิ่งตั้งแต่ผลัดที่ 5 ถึงผลัดที่ 10 ที่โหมด Breakout ประจำสัปดาห์ที่ 1 หรือ 2 แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นวิ่งให้ครบ 5 ครั้งหรือ 10 ครั้งที่โหมด Breakout แทน ซึ่งผมว่ามันดีนะ การปรับปรุงตรงนี้สนามแข่งโนมก็มีการแทนที่ 2 ด่านเนาะตัวของหมู่บ้านฤดูหนาวแสนอบอุ่น M1 เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยคอนเสิร์ต World Tour ของ Superstar ก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น map หมีชมพูนะ แล้วก็ เกาะเหรียญแห่งโจรสลัดผีจะถูกแทนที่ด้วยกลางหมู่บ้านยักษ์กวางนะครับผมเรามาดูกันที่การแก้ไขบั๊กปรับสมดุลเกมกันบ้างดีกว่านะครับคุกกี้รสมะเดื่อมีการเพิ่มฟังก์ชันล็อกอัตราการซูมกล้องขณะใช้ความสามารถ แก้ไขปัญหาที่ทำให้จำนวนครั้งการกระโดดที่เหลือไม่ถูก reset เมื่อจบการใช้ความสามารถ แก้ไขปัญหาที่ทำให้ใช้ความสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงไม่ได้ ระหว่างได้รับแรงเร่งจากการเหยียบแผ่นกระโดด ยกเลิกฟังก์ชันเพิ่มพลังแม่เหล็กเมื่อเหยียบแผ่นกระโดด มีการปรับปรุงให้คงความเร็วไว้เมื่อเหยียบแผ่นกระโดดแล้วลงพื้น ปรับปรุงให้ความเร็วในการเหยียบแผ่นกระโดดค่อยๆ ลดลงตามเวลาที่กำหนด มีการเพิ่มขอบเขตพลังแม่เหล็กในระหว่างใช้ความสามารถ ยกเลิกฟังก์ชันจำนวนจำกัดการกระโดดสูงสุดในระหว่างใช้ความสามารถ แก้ไขปัญหาที่ทำให้ตำแหน่งการสร้างแผ่นกระโดดผิดปกติ หลังจากที่หยุดใช้ความสามารถแล้วกลับมาใช้ใหม่ มีการเพิ่มพลังชีวิตอีก 3 หน่วย ลด cool time การผลิตแตรเขาอีก 0.5 วินาที ลดจำนวนการผลิตเยลลี่พลังชีวิต 1 อันเมื่อเก็บเยลลี่แตรเขา เพิ่มคะแนนเยลลี่พลังชีวิต เพิ่มคะแนนการกระโดด เท่ากับว่าน้องเนี่ยที่ปรับก็คือจะเป็นเรื่องของปรับเรื่อง mechanic การใช้ความสามารถเนอะแต่ว่าเรื่อง mechanic การเก็บแต้มเนี่ยก็ยังคงเน้นต้องทำลายสีขวานเหมือนเดิมนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นน้องชูครีมเนอะชูครีมมีการเพิ่มฟังก์ชันการผลิตไอเทมวิ่งด้วยความเร็วสูง และน้ำยาเพิ่มพลังชีวิตสลับกันเมื่อใช้คาถาชุดใหญ่ มีการเพิ่มฟังก์ชันแสดงจำนวนครั้งการลองใช้เวทมนต์ที่เหลือก่อนการร่ายคาถาชุดใหญ่ มีการเปลี่ยนรูปแบบที่เปลี่ยนเยลลี่ขนมเวทมนต์จำนวนหนึ่งเป็นเยลลี่ชูครีม เป็นการผลิตเยลลี่ชูครีมเพิ่มตามจำนวนที่กำหนด เมื่อได้คาถาชุดใหญ่ตอนมี candy วิเศษ เพิ่มพลังชีวิตอีก 1 หน่วย เพิ่มคะแนนเยลลี่ขนมเวทมนต์ แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ชูครีม ชูครีมได้เรื่องความสามารถในการผลิต potion เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีความเร็วสูงด้วย น้องน่าจะทำระยะได้เยอะขึ้นนะก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับจังหวะน้องไปไหมหรืออะไรยังไงก็ต้องไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งเนาะ ต่อมาฮีดังนมฮีดังแก้ไขปัญหาที่ทำให้ได้คะแนนกระโดดดึงลงพื้นทั้งหมดในครั้งเดียว เมื่อใช้ความสามารถ candy พิเศษก่อนขึ้นใช้ความสามารถ ซึ่งการปรับตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าถ้าฮีดังเจอด่านที่สั้นเนี่ยน้องจะใช้ trick แล้วได้แต้มไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนและก็ถือว่าเป็นการ nerf ฮีดังไปนะครับต่อมาคุกกี้ดาบเงาป่าไผ่นะครับแก้ไขปัญหาที่ทำให้จำนวนการพุ่งเนี่ยลดลง 1 ครั้งอัตโนมัติเมื่อใช้ความสามารถหากแตะปุ่มสไลด์ค้างไว้ก่อนใช้ความสามารถ แก้ไขปัญหาที่ทำให้แฮชแท็กความเร็วคงที่ไม่แสดงเนี่ยปรากฏขึ้นมาตามปกติสำหรับสัตว์เลี้ยงกวางมะเดื่อแก้ไขให้ตัวของกวางมะเดื่อเนี่ยคืนชีพก่อนตัวของสมบัติเยลลี่ปีกคืนชีพนะผมมีการลดพลังชีวิตที่ฟื้นคืนชีพ แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ชิ้นส่วนมะเดื่อเพิ่มขึ้นมา นกฮูกลูกโอ๊กมีการลด cool time skill อีก 2.15 วินาที แต่ว่าก็มีการลดคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเช่นกันนะผมผู้อาวุโสหน่อไม้มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ผลิตเยลลี่พวงเหรียญช้า เมื่อเก็บไอเทมแม่เหล็กระหว่างการแสดงการผลิตเยลลี่พวงเหรียญ สัตว์เลี้ยงวิญญาณมืดมิด มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ความสามารถเพชรอีกครั้ง เมื่อเริ่มวิ่งต่อจากคุกกี้ที่วิ่งก่อนหน้าก่อนใช้ความสามารถจะจบลง สมบัตินมก็มีการ buff เครื่องพิมพ์ดีดอัตโนมัติ เพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวอักษรที่พิมพ์ ไข่คืนชีพสีแดง แก้ไขปัญหาที่ทำคะแนนที่ถูกหักนำมาคูณเพิ่มเมื่อฟื้นคืนชีพขณะที่ใช้อัตราคูณคะแนน ก็คือ bug ก่อนหน้านี้ที่ถ้าใครเล่น Breakout ก็จะเห็นกันเพราะว่า2เบรกก่อนหน้านี้ผัดท้ายผมใช้ไข่ชุบหมดเลย มันก็จะเห็นว่ามันก็จะมี bug ของไข่ชุบนะฮะไอคะแนนที่มันควรจะหักทิ้งไปมันดันไปบวกเพิ่มตอนหลังจบเกมเนาะตอนนี้ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของ combo bonus ก็มีการปรับของมะเดื่อแล้วก็ชูครีมให้เพิ่มคะแนนมากขึ้นเนาะการแก้ไข bug อื่นๆ มีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ไม่แสดงฉากรับคะแนนของคุกกี้บางตัว แก้ไขปัญหาที่ทำให้ไม่ใช้คะแนนพื้นฐานของเยลลี่ที่ถูกเปลี่ยน เมื่อเยลลี่ที่ไม่มีคะแนนเพิ่มเป็นเยลลี่ชนิดอื่นคุกกี้ challenge ก็มีการปรับของมะเดื่อนะผมต่อมาในส่วนของแก้ไขปัญหา reset คุกกี้เพชรและสมบัติที่มีอยู่ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะช่วงประมาณวันที่ 22-23 เนี่ยแหละนะฮะที่มันมี patch อัปเดตเข้ามาก่อนกำหนดเนาะซึ่งมันทำให้คุกกี้ชะเอมคุกกี้เห็ดพิษแล้วก็สมบัติหูฟังวัฟเฟิลเนี่ยหายไปเนาะก็เขาได้ทำการแก้ไขแล้วก็คืนสินค้าคืนของที่เราอัพไว้เนี่ยตามเลเวลที่เรามีก่อนหน้านี้ก่อนอัปเดตไว้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ให้คริสตัล 3,000 อัน ลูกบาศก์สายรุ้ง 1,000 อัน แล้วก็ผงเวทมนต์อีก 5,000 อันเป็นการตอบแทนโนมโอเคสำหรับประกาศอัปเดตก็มีประมาณนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้รับของที่มันเป็นของคืนเนี่ยคุณสามารถมากดรับที่กล่องจดหมายได้นะ อันนี้ผมรับไว้ตั้งแต่ช่วงวันที่ 26 ละก็เท่ากับว่า patch นี้ก็คือ buff มะเดื่อแล้วก็ buff น้องชูครีมเนาะซึ่งมะเดื่อเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะยังคงเป็นสายทำลายนะฮะดังนั้นเนี่ยเท่าที่เดาไว้น้องก็ยังคงน่าจะยังเล่นยากอยู่เอาไปเล่นในเบรกสายทำลายคิดว่าอาจจะโหดแต่ว่าถ้าไปเล่นด่านปกติก็ต้องดูโครงสร้างด่านนิดนึงส่วนชูครีมเนี่ยมันมีการเพิ่มความสามารถในการผลิต potion เข้ามาไอความเร็วแสงผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ว่าไอการที่ผลิต potion เข้ามาได้เนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างมีผลเยอะเหมือนกันอาจจะทำให้จังหวะชูครีมเปลี่ยนไปเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับตัวคุกกี้ดาร์กฟงดูกันดีกว่าเนาะ ก็ในการอัปเดตนี้ก็มี skin ใหม่ของน้องชูครีมมาเนาะซึ่งน้องมาในธีมชุดฮันบกเนาะไม่ค่อยเข้ากับอัปเดตเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะแบบยังธีมฤดูหนาวอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยังหนาวอยู่เหรอ <laughs> หนาวก็หนาวในส่วนของกิจกรรมก็ login เหมือนเขา login จะปรับเป็นแบบนี้แล้วนะก็คือเป็น login แบบเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเนาะแล้วก็มีรางวัล login ต่อเนื่องให้นะก็คล้ายๆเดิมแหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบ5วันแทนอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็การเดินทางข้ามมิติของคุกกี้รสเก่ารัดโอเคกิจกรรมก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มสมบัติเลยละกัน ก็เดี๋ยวขอดู skin ด้วย skin มะเดื่อกับตัวของดาร์กฟองดูก็แยกตู้กันนะเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ skin นักกษัตริย์เก่าก็จะเป็นตู้แยกเนาะซึ่งนักกษัตริย์เก่าผมไม่มั่นใจว่าเปิดให้แลกไหมนะก็ถ้าเกิดใครที่มีให้แลกก็บอกได้นะผมหรือถ้าไม่มีให้แลกก็ตามนั้นนะฮะ ก็ต้องไปสุ่มเอาอย่างเดียวเนาะผมถึงได้แนะนำเสมอว่าไอ้พวก skin ที่มันเป็น skin แบบพิเศษกิจกรรมอะไรเงี้ยหรือเป็น skin ประจำเทศกาลเนี่ยผมแนะนำว่าให้สุ่มไว้ตั้งแต่กิจกรรมแรกที่มันมานะเพราะว่ามันแลกได้ดาวเกลือได้เนาะอย่างมะเดื่อก็แลกได้ดาวเกลือได้นะฮะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ในส่วนของการสุ่มสมบัติไปเลยแล้วกันเนาะ
A few minutes later.
อ่ะโอเคครบเป็นที่เรียบร้อยนะทำไมรู้สึกว่ารอบนี้มันแอบเกลือๆแปลกๆแฮะแต่ก็ rate ใกล้ๆเดิมแล้วมั้งเพราะว่าปกติมันก็ใช้ประมาณ 2-3 หมื่นอยู่แล้วนะก่อนที่เราจะไป up level กันเดี๋ยวผมมาสุ่ม skin แบบแกล้งๆหน่อยละกันเหลือลูกบาศก์อยู่ 7,000 นะฮะก็คิดว่าอาจจะได้แลกนะ <laughs> ดูทรงได้แลกแน่เลยเพราะว่าเดือนก่อนนี่คือแบบโอ้โหโดนแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะ เสียดายนึกว่าเป็น skin super epic เป็นแค่ skin epic เฉยๆ โหเห็น ตู้สวยๆก็นึกว่าจะแบบออก skin super epic โดไม่มันเลย ขาวล้วนว่าละ อ่ะลองสุ่ม Dark Fondue ดูเผื่อเจ๊แกจะรักเรา ใช่เปล่า <laughs> โอเคเจรักผมขอบคุณครับ ไอ้มะเดื่อไม่รักเราเลยไอ้ม้าไม่รักดีไอ้ม้าดีดกะโหลกได้อีกโลนึงพอดี มะเดื่อดูตัวอย่างเจไว้ หนูต้องมาแล้วนะลูก โอเค <laughs> เดี๋ยวแลกเอาก็ได้โถ่ย cooldown มัน 7.7 วิแต่ว่าแสดงว่า cooldown จริงอาจจะนานกว่านี้นะฮะมันอาจจะต้องแบบสะสมอะไรนู่นนี่นั่นให้ครบก่อนทำเงื่อนไขนะอัพ candy ไปต่อเลเวล5ไปเลยแบบจัดเต็มนะฮะสัตว์เลี้ยงก็เป็น Post-it ใช่ไหมมันเป็น Post-it เนาะ ก็อัพไปนะฮะดูแล้วมันให้แต่แต้มอย่างเดียวนะไม่ได้มีความสามารถในการให้อึดอะไรนะฮะก็ต้องดูจังหวะกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับ Dark Fondue แต่คิดว่าอาจจะเป็นจังหวะพื้นฐานมั้ง แล้วก็อัพสมบัติกันต่อนะ max ไปเลยเราสุ่มมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไปแผ่นนี้ buff สมบัติเครื่องพิมพ์ดีดมาเนาะ เครื่องพิมพ์ดีดนี้มันเพิ่ง buff ไปตอนน้องแสงเองปะ buff อีกแล้วเหรอเอาจริงๆผมคิดว่าอาจจะ buff ไอ ตอนแรกนึกว่าจะ buff แบบกรรไกรกาลเวลาอะไรอย่างงี้มามากกว่านะเพราะว่ามันเก่ากว่าเยอะเลยนะ เนี่ยกรรไกรกาลเวลาหรือกรรไกรสลับเวลาอะไรเงี้ยซึ่งสมบัติชิ้นนี้เนี่ยผมไปดูในคลิปรีวิวมามันต้องเหมือนกดสไลด์ตอนใช้ด้วยนะก็เป็นสมบัติที่อาจจะไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นนะเพราะบางทีเราอาจจะไม่มีจังหวะสไลด์ไงตอนแรกผมนึกว่ามันมีสัญลักษณ์ของไทม์คือในรูปโหมดใหม่อ๋อไม่ใช่มันคือเป็นการบ่งบอกว่าอ๋อเราใช้รีไวล์ได้ อ้าวสรุปไม่ได้ใช้ได้แค่2โหมดเหรออ๋อสนามแข่งก็ใช้ได้เหรอก็โอเคนะเพราะบางทีเราเล่นในสนามแข่งเราก็มีพลาดได้ไงผมว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมไปลองดูดิฟังก์ชันรีไวล์ อ่ะใช้ได้แล้วอ๋อมันจะมีเด้งขึ้นมาว่าใช้ได้เมื่อไหร่อ๋อหน้าน้องจะเด้งขึ้นมาอ่ะลองดู อ๋อมีเลือกด้วยว่าย้อนกลับไปกี่วิ อ่ะลองเล่นดู อ่ะจึ๊ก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  อ๋อโอเคอ่ะ get มางั้นเดี๋ยวเราไปเล่นใน challenge ของ Dark ฟงดูกันดีกว่านะ อ่ะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ไป อ๋อโอเค อ่ะก็คือ น้องใช้ความสามารถทุก7วิแต่ว่าน้องต้อง7วิทุก4 stack โอเค แล้วก็มีพนักงานวิ่งมาโอเคเข้าใจแล้วก็คือเท่ากับว่าเราก็ต้องเอา7คูณไปคูณ4เนาะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 cooldown จริงน้องก็อยู่ที่28วิโดยประมาณนะฮะ28 29เกือบเกือบ30วิเพราะว่าน่าจะมี delay เวลาไปเก็บคุกกี้ด้วย โอเคน้องก็ skill ก็คือต้องรอคุกกี้ให้ครบตามโควต้าก่อนแล้วก็ค่อยใช้ความสามารถประมาณนี้นะฮะซึ่งความสามารถน้องก็จะเป็นแบบ ทดสอบพนักงานใหม่ปิ้วปิ้วปิ้ว พนักงานใหม่ก็มาทดสอบว่าน้องทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้อ๋อโอเคโอเค ก็เป็นตัวที่ น้องเป็นแผนกบุคคลใช่ไหมล่ะ <laughs> แผนกบุคคลก็ต้องทดสอบ skill อยู่แล้วว่าแบบบุคคลทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ปล่อย Post-it แล้วก็เด้งแต้มโอเคไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่ทุกอย่างเข้าใจง่ายนะแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปดูจังหวะในเกมจริงว่าจังหวะมันจะ work ไหมต้องไปดูด้วยว่าจังหวะ work ไหมแต่ดูแล้ว cooldown มันประมาณ28วิก็เท่ากับว่าน้องเนี่ย มันน่าจะเอาไปเล่น3ขวดปะส่วนใหญ่ถ้า28วิมันจะ cooldown มันจะอยู่ประมาณนั้นนะแต่ไม่แน่ถ้าเกิดน้อง delay เยอะน้องอาจจะอยู่30วิก็ได้นะ ไม่ใช่30วิจังหวะอาจจะ2ขวดก็ได้นะฮะ ก็แต่ต้องอย่างที่บอกต้องไปทดสอบกันอีกทีนึงแต่นั่นแหละถ้านับ cooldown จริงๆก็คืออยู่ที่ประมาณ28-29วินะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีแบบ delay ตอนจังหวะที่ไปรับพนักงานได้ไงผมคิดว่ามันน่าจะมี delay ตรงนั้นด้วยนะฮะ แต่ด่านน้องมันดูวุ่นวายอย่างเลย <laughs> ผมรู้สึกบางที มันดูแบบมึนตา ดูแบบทุกอย่างมันดูเนียนตากันไปหมดเลย วุ่นวายเนาะ ถ้าไม่มีเยลลี่นี่ก็บางทีไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องไปโดดไปตรงไหน <laughs> ใช้ skill ไปเด็กใหม่ลองดูซิ ดูดดูดดูด ให้เกตให้เกต อ้าวโอเค diamond ละอ๋อแสดงว่าถ้าเป็นเวอร์ชันปกติ diamond น่าจะไม่ยากนะเพราะว่านี่ผมยังไม่ได้ skill อีกรอบด้วยซ้ำเลย น่าจะได้ skill อีกทีหนึ่งปิดท้ายพอดีนะ จึบจึบ ดูทรง skin มาเดือดเดี๋ยวคงต้องแลกเอามั้งเนี่ย คงเปิดไม่ได้หรอก ปึ้ม skill ไป ปุ๊บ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  ไปเลยพนักงานใหม่ จะว่าไปคุกกี้ที่เป็นธีมอะไรนะผู้พิทักษ์กาลเวลาเนี่ย ผมจำได้ว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งที่เป็น NPC นะคือตอนแรกผมก็นึกว่าตัวนั้นจะมานะไอเมเปิลอะไรสักอย่างอ่ะ สรุปยังไม่มานะ โอเคเรามาปิดท้ายกันกับมินิรีวิวนะผมก็ตอนแรกกะว่าจะปิดคลิปไปแล้วแต่ว่าก็ลืมไปว่ายังไม่ได้ทำมินิรีวิวมา หลาย patch แล้วนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็กลับมามินิรีวิวหน่อยละกันนะผมก็สำหรับตัวของฟองดูเนี่ยหลังจากที่ไปเล่นมา1ตาถ้วนนะฮะก็ทำให้รู้ว่าเจ๊แกก็เป็นจังหวะ2ขวดก็อย่างที่เราไว้ว่าเจ๊แกมันดู delay ค่อนข้างเยอะนะคือไม่ได้ delay แค่เรื่องของการเก็บพนักงานนะแต่ว่ามันจะมี delay ตอนใช้ skill ที่ค่อนข้างนานนะเป็นตัวที่ใช้ skill แล้ววิ่งนานนะฮะคือผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช้ skill นานแบบนานมากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันมันก็เลยทำให้ยื้อระยะไปได้ค่อนข้างเยอะนะก็เลยกลายเป็นว่าถึงเจ๊แกเนี่ย cooldown จะอยู่ที่ประมาณ28วิต่อการใช้ skill 1รอบก็จริงแต่ว่าพอทบไปทบมาในระหว่างที่มันใช้ skill แล้วมัน cooldown นานด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เจ๊แกก็เลยเป็นจังหวะ2ขวดเนาะซึ่งเจ๊แกก็เป็นตัวที่ ว่าเล่นยากไหมผมว่าเล่นไม่ยากมากนะฮะก็เป็นตัวที่เล่นแบบสบายๆนะแต่แค่แบบอาจจะต้องแบบโดดเองอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าบางทีก็ดีกว่าพวกสายบินนะ <laughs> เพราะว่าเจ๊แกก็จะสามารถแบบโฟกัสการเก็บเยลลี่เองได้นะก็เป็นข้อดีเนาะซึ่งตัวคุกกี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรมากเนาะเป็นตัวที่แบบ basic basic พื้นฐานเลยนะง่ายๆนะฮะก็เป็นตัวที่ผมเอาจริงๆผมชอบสไตล์การเล่นนะผมว่าน้องอ่ะไม่มีปัญหาเหมือนฮีดังเรื่องระยะแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมาคือระยะค่อนข้างสั้นนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเจอด่านวิ่งไกลเนี่ยเราก็ใช้แบบเครื่องยนต์หรือน้ำยาอมฤตอะไรเงี้ยในการทดแทนระยะที่ขาดหายไปได้นะครับซึ่งภาค2ในการเล่นแบบมินิรีวิวผมก็เลยจะใช้เป็นพี่ไผ่นะเพราะว่า ผมชอบพี่ไผ่นะฮะ <laughs> ก็เลยใช้พี่ไผ่นะแต่จริงๆคิดว่ามิวกี้น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าน้องเราก็เล่นเป็นสมบัติแบบปกติปกติอ่ะเราไม่ได้เล่นสายเยลลี่อะไรนะแต่ว่านั่นแหละเราแบบเดี๋ยวน้องมิวกี้เดี๋ยวค่อยไปคลิปแบบรีวิวจริงพรุ่งนี้ละกันนะ จะได้แบบไม่ทับลายกันนะฮะโอเคก็ข้อดีอย่างคือตอนใช้ skill เนี่ยมันจะมี pattern ที่แบบช่วยดูดเยลลี่ได้ด้วยเนาะซึ่งก็ถือว่า ใช้ชีวิตค่อนข้างง่ายนะโอ้โห <laughs> โอ้ดีดีนะติดตัวกระพริบอยู่ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดตัวกระพริบนี่ น่ากลัวอยู่นะฮะโอเคก็สำหรับตัวของสมบัติใหม่เนี่ยไอสมบัติที่มันเป็นนาฬิกาใหม่อะที่ผมไม่ได้หยิบมาใช้เพราะว่า รู้สึกว่ามันใช้ยากแล้วมันก็ไม่มี combo กับตัวน้องฟองดูด้วยนะผมคือสมบัติใหม่เนี่ยมันต้องสไลด์น่าจะ5ทีมั้งเพื่อที่จะใช้ความสามารถนะดังนั้นมันเป็นสมบัติที่ค่อนข้างแบบใจลอยในการเล่นไม่ได้นะแล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าพวกตัวที่สไลด์ระหว่างใช้ skill ไม่ได้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เลยหรือเปล่าหรือว่ามันสามารถกดสไลด์เพื่อเปิดความสามารถได้ถึงแม้จะใช้ skill อยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปทดสอบกันอีกทีนึงนะแต่แปลว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ลองอะไรเยอะนะก็อย่างที่บอกเพิ่งเล่นฟองดูไปตาเดียวนะสมบัติใหม่ก็ยังไม่ได้ test เลยนะโอเคพุ่งไป จุยจุยจุยเชงซึ่งขนาดเป็นพี่ไผ่เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ไปถึงขวดเลือดได้แบบน่าหวาดเสียวมากน่ากลัวมากนะ ดังนั้นพวกตัวที่ทำระยะได้สั้นกว่าพี่ไผ่เนี่ยก็คืออาจจะมาไม่ถึงขวดเลือดกันนะน้องมิวกี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกันก็คิดว่าอาจจะมาถึงได้นะแต่ว่าไม่รู้ถ้าเกิดมาไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งน้ำยามาริดอย่างที่บอกไปนะเพราะว่าตัวมันระยะแบบไม่ได้ไกลเวอร์อะไรนะถึงแม้ว่ามันจะกิน delay การใช้ความสามารถก็เถอะแต่ว่าคือฟองดูไม่ใช่ตัวที่แบบใช้ skill ปุ๊บแล้ว speed แบบปรูดปราดอะไรนะ นั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดด่านที่อัปเดตมาเนี่ยมันเป็นด่านที่วิ่งไกลหน่อยเนี่ยฟองดูก็มีสิทธิ์ที่อาจจะพาแบบคุกกี้ผัด2ไปเก็บขวดเลือดไม่ถึงเนาะดังนั้นก็ต้องระวังระวังไว้นิดนึงนะฮะแต่เรื่องจังหวะเรื่องการให้แต้มเรื่องอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่โอเคนะก็คิดว่าไม่รู้สิเดี๋ยวต้องลองแบบ เยอะกว่านี้ก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเล่นค่อนข้างง่ายกว่าฮีดังนิดหนึ่งนะนิดนึงนะนิดนึง อ่ะโอเคเห็นไหมว่ามันมาถึงขวดเลือดได้แบบน่ากลัวมากกว่าเสียวมากนะดังนั้นก็ต้องระวังระวังไว้หน่อยนะถ้าจะเล่นฟองดูก็ฟองดูก็อาจจะมีข้อเสียกว่าพวกแบบ ฮีดังหรือพวกตัวอื่นอะไรอย่างนี้ตรงนี้แหละตรงที่ระยะมันอาจจะสั้นไปหน่อยนะฮะโอเคปิดท้ายไป อ่ะสัตว์เลี้ยงก็ให้แต้ม Post-it ไปนะฮะแล้วก็ปิดท้าย โอเคก็จบประมาณนี้ไปก่อนเนอะซึ่งผมคิดว่าถ้าเล่นเป็นมิวกี้ก็อาจจะจบเยอะๆกว่านี้แหละคิดว่าแต้มก็น่าจะไล่เลี่ยกับตัวของน้องฮีดังกับน้องต้นหอมอะไรอย่างนี้นะขนาดเล่นผัด2พี่ไผ่ที่มันเป็นตัวที่แบบไม่ได้ combo เวอร์ก็ได้แต้มขนาดนี้ผมถือว่ามันน่าจะโหดประมาณนึงเลยแหละก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเนอะเดี๋ยวไว้รีวิวแบบจริงๆจังๆพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งละกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนอะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย